สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้นได้มีการเปิดเผยรายงานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย หน้าซึ่งบอกรายละเอียดการเผชิญหน้าระหว่างทางด้าน มนุษย์โลกกับทางด้านมนุษย์ต่างดาวนะครับ มีการเปิดเผยข้อมูลของเอกสารประกอบด้วยเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ ยู เอฟ โอ มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หน้าจากทางด้าน Advanced Aerospace Threat Identification Program ซึ่งเป็นโครงการลับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่ดำเนินการตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยข้อมูลนี้ได้รับการเปิดเผยหรือว่าเผยแพร่สู่สาธารณะผ่านกฎหมายเสรีภาพข้อมูลข่าวสารที่ให้สิทธิประชาชนในการเข้าถึงข้อมูลของรัฐ รายงานเหล่านี้ได้รับการเปิดเผยเนี่ยครับโดยสื่อในสหราชอาณาจักรหนึ่งในรายงานของเพนตากอนที่เปิดเผยออกมาคือเอกสารชื่อว่าผลกระทบผิดปกติของอาการรุนแรงและกึ่งรุนแรงในภาคสนามต่อเนื้อเยื่อ ชีวภาพและมนุษย์ ซึ่งลงวันที่ในเดือนมีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รายงานดังกล่าวอธิบายถึงการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับผู้สังเกตการณ์ที่เป็นมนุษย์โดยระบบการบินและ อวกาศชั้นสูงที่มีความผิดปกติซึ่งบางส่วนอาจเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของสหรัฐซึ่งระบบการบินและก็อวกาศขั้นสูงในที่นี้ย่อมาจาก ยู เอฟ โอ นั่นเองหรือว่าหมายถึง ยู เอฟ โอ นั่นเอง ตามรายงานระบุมีกรณี สี่สิบสอง กรณีที่มีข้อมูลทางการแพทย์และ สามร้อย กรณีที่ไม่ได้เผยแพร่เกี่ยวกับมนุษย์ได้รับบาดเจ็บหลังจากถูกกล่าวหาว่าพบกับยานพาหนะผิดปกติซึ่งรวมถึง ยู เอฟ โอ โดยในบางกรณีมนุษย์นั้นได้รับบาดเจ็บจากการไหม้หรือว่าเงื่อนไขอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งบางส่วนดูเหมือนว่าจะเกิดจากระบบขับเคลื่อนที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ตามรายงานนั้นยังระบุว่ากรณีของความเสียหายของสมองความเสียหายของเส้นประสาทอาการใจสั่นและปวดหัวที่เกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้ากับยานพาหนะแปลกๆที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนนอกจากนี้ยังมีรายงานผลกระทบจากการเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ ได้แก่การตั้งครรภ์ที่ตรวจสอบที่มาที่ไปไม่ได้การลักพาตัวซึ่งซึ่งหน้าอาการอัมพาตและประสบการณ์การสื่อสารผ่านกระแสจิตการเคลื่อนย้ายร่างกายระยะไกลและการลอยตัวขึ้น นี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน สื่อมวลชนเนี่ยครับได้นำเอาข้อมูลจากทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนเนี่ยครับนำมาสู่การเผยแพร่แล้วก็สรุปรวมนะครับว่า อาจจะเกิดอาการผิดปกติเมื่อเขาเหล่านั้นต้องเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดรังสีจนผิวหนังนั้นไหม้แล้วก็มีบางกรณีนั้นเนี่ยครับทำให้ผู้หญิงนั้นตั้งครรภ์โดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะว่าเกิดจากสาเหตุใดนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตามรายงานที่มีการเผยแพร่กันออกมาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย หน้าของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนครับ